ที่เราเขียนในส่วนของประตูหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของแปลนหน้าต่างนะคะ ที่เราจะมาเพิ่มเติมในวันนี้ก็คือครูจะให้เราทำการ สร้างในส่วนของแปลนหน้าต่างขึ้นมาก่อนเนาะ คราวนี้เราจะเริ่มจาก สิ่งที่ทำง่ายที่สุดนะคะ ก็คือทำเส้นอ้างอิงก็คือใช้ คำสั่ง line นะคะ ในการคลิกนะคะ ป้อนค่าระยะนะคะ เป็น -1 องศาก็เป็น9 -90 เดี๋ยวนะ 90 ดึงลงมา 90 องศานะคะ ล่างลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ copy ชิ้นงานจากตำแหน่งนี้นะคะ ไปตำแหน่งนี้ อันนี้คือเส้นล่างนะคะ ล่างไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ Copy ในส่วนของตัววงกบมา Copy วงกบ Copy มาวางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการขยับ move นะคะ ขยับให้ชิดกับขอบ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ Copy อีกครั้งหนึ่ง Copy นะคะ ไปวางไว้ตำแหน่ง นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวที่เป็นวงกบของบานหน้าต่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เราทำการสร้างกรอบสี่เหลี่ยม คราวนี้เราต้องวัดระยะก่อนนะ วัดระยะว่าระยะห่างระหว่างตัว วงกบนะคะ จนถึงขอบวงกบ มันมีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวครูวัดใหม่ก่อน วัดขนาดนะคะ วงกบจนถึงขอบวงกบตัวนี้ มีระยะ 1.10 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างนะคะ สร้างกรอบสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะ วางในส่วนของบาน หน้าต่างนะคะ ก็คือ ระยะความสูงตัวนี้ก็คือ 0.1 นะคะ แล้วก็ตัวบาน ความกว้าง 1.1 มันก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วให้เราทำการ move มันลงมา จากจุดนี้ move ลงมานะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งของตัวบานหน้าต่างเนี่ย ก็คือจะอยู่ระยะ 1 เมตรนะคะ ระยะ 1 เมตรเนาะลองวัดดูว่าใช่ไหมระยะ 1.1 เมตรเนาะ ระยะ 1.1 เมตร ครึ่งหนึ่งของ 1.1 เมตรก็คือ 55 เซนนะคะ 55 เซน เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างนะคะในส่วนของหน้าต่างที่มีระยะ บานหน้าต่างที่มีระยะ 55 เซนนะคะ โดยการคลิกรูปสี่เหลี่ยมนะคะ คลิกที่จุดเดิม นะคะ จุดเดิม ตรงขอบวงกบเสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่ค่าลงไป 0.05 นะคะ เพราะว่าตัวบานเนี่ยมันจะ มีการเป็นบานสลับเลื่อนใช่ไหมคะ ก็คือจะมีระยะประมาณครึ่งหนึ่งของตัวบานหน้าต่างนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ความสูงความกว้างเข้าไป 0.55 เราก็จะได้ตัว หน้าต่างนะคะ ก็ทำการ move มันลงมา ให้มันอยู่ในแนวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ copy เราก็ทำการ copy คลิกที่จุดนี้นะคะ แล้วก็ไปวางจุดนี้ ตัวนี้เราก็จะได้ในส่วนของหน้าต่างที่มันจะมีการเปิดแบบสลับกันแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ให้เราเพิ่มในส่วนของ ขนาดนะคะ ขนาดของตัว กรอบนะคะ กรอบบานหน้าต่างเข้าไปด้วย ตัวนี้คือขอบวงกบเนาะ ตรงนี้คือขอบวงกบนะคะ แต่ตรงนี้ก็คือขอบบานหน้าต่าง ตรงนี้ก็คือจะเป็นขอบบานหน้าต่างนะคะ ถัดออกมาสีเขียวๆฟ้าๆเนาะ ทีนี้นะคะก็ขอบบานหน้าต่างเนี่ยจะมีระยะอยู่ที่10 เซนนะคะ10 เซน 10 เซน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างกรอบสี่เหลี่ยม ที่มีขนาดนะคะ สร้างกรอบสี่เหลี่ยมที่มีขนาด 0.05 คูณ 0.1 ได้แบบนี้แล้วลองเปลี่ยนสีนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวก็ได้จะได้แยกได้ถูกต้องทำการขยับ move มันมา เดี๋ยวนะ ทำการขยับ move มาไว้ตำแหน่งตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วทำการ copy นะคะ copy จากมุมนี้ ไปหามุมนี้ ก็จะได้ในส่วนของบาน หน้าต่างเสร็จแล้วนะคะ ด้านในให้เราใส่เส้นนะคะ เส้น เดี๋ยววัดระยะก่อนนะคะ จากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ 0.35 นะคะ ก็ใส่เส้นในส่วนของการ เขียนกระจกนะคะ ก็คือ 0. คลิกนะคะ แล้วก็ 0.35 กด enter ก็จะได้ระยะนี้ ตัวนี้ก็จะได้ 1 บานนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ copy ในส่วนของตัวบานหน้าต่างนะคะ ทำการ copy ไปวาง ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะได้ในส่วนของหน้าต่างนะคะ ตัวนี้ก็ลบออก เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ในส่วนของตัว เสาเอ็นเข้าไปด้วย นะคะ ทำการ Copy มา เอาเสาเอ็นมาวางในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วกด Copy อีกทีนึง เอาไปวางไว้ตำแหน่งนี้นะคะ ทั้งสองด้าน โอเค เราก็จะได้ในส่วนของหน้าต่างนะคะ บานสไลด์นะคะ บานเลื่อน เรียบร้อยนะคะ ต่อมา ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างที่เป็นลูกกรงนะคะ ลูกกรง เราก็จะทำการ ทำเส้นอ้างอิงเหมือนเดิม ตัวนี้ก็เป็น-1แล้วก็ 90 องศา ฝั่งนี้ก็ทำการ Copy มา เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราไป Copy ในส่วนของตัว วงกบมาก่อน วงกบคือตัวสีแดงนะคะ Copy วงกบมา พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการ Copy อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้มีวงกบทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ครูดึงไม่ตรงเนาะ เอาใหม่ Copy มาใหม่นะคะ เวลาดึงแนวระยะนะคะ ต้องดึงให้ตรงนะคะ มันถึงจะ ทำการ หรือไม่งั้นเราก็ต้องป้อนค่าเข้าไปเนาะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ ครูวัดระยะก่อนว่าครูจะดึงจากแนวเนี้ยไปเท่าไหร่ วัดระยะมานะคะ ประมาณ 1.75 1.75 เนาะ โอเค คราวนี้ก็ทำการคลิกที่รูปนะคะ แล้วก็ Copy แล้วก็ดึงค่าให้ตรง แล้วป้อนค่าลงไป 1.75 มันก็จะมาวางพอดีกับเส้นนะคะ เสร็จแล้ว ตำแหน่งกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลาง ก็จะเป็นในส่วนของตัววงกบเช่นเดียวกันนะคะ ให้เราทำการคลิกคำสั่ง move นะคะ ขยับตัวนี้ ไปวางในตำแหน่งนี้เพื่อเป็นเส้นอ้างอิง เพื่อเป็นเส้นอ้างอิง อันนี้ก็ทำการ move นะคะ ขยับไป ตำแหน่งนี้นะคะ เพื่อเป็นเส้นอ้างอิง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ copy วงกบ เดี๋ยวครู copy ใหม่นะคะ copy วงกบดึงมาให้มันอยู่ในระยะนะคะที่ถูกต้อง ก็คือประมาณนี้เนาะ ทีนี้ตัววงกบนะคะ ต้องปรับค่าแก้ไข ขยับให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วก็กด delete ทั้งสองข้างออกไป ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็วัดระยะ รวมทั้งหมด วัดระยะในแต่ละจุดก็ได้นะคะ ตรงนี้ 0.83 นะคะ ฝั่งนี้ก็ ตรงนี้ก็ขนาด เดี๋ยวครูคลิกไม่ตรง อันนี้ก็ ขนาด 0.8 ประมาณจริงๆแล้วประมาณ 0.83 นะคะ 0.82 นะคะ เสร็จแล้วให้เราสร้างกรอบสี่เหลี่ยมนะคะที่มี ขนาด 0.05 คูณ 0.82 พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการ move มันลงมา ขยับมันลงมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอันนี้ครูบอกผิดเนาะเมื่อกี้ป้อนค่าผิดนะคะ เดี๋ยวลบไปก่อน อีกรอบหนึ่ง เราก็จะใส่ค่า 0.1 0.1 นะคะ คูณ 0.82 อันนี้ขยับมานิดนึง ทำการ move มา เสร็จแล้วก็ทำการ copy ตัวนี้นะคะ ไปวางตำแหน่งนี้ อันนี้ขยับมานิดนึง ก็จะได้ในส่วนของแปลนขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะ ลูกกรงเหล็กนะคะ เราก็จะใส่ ในส่วนของตัวขนาดลูกกรงเหล็กเข้าไป โดยการสร้างกรอบ สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ขนาด 0.05 คูณกับ 0.2 เดี๋ยวนะคะ 0.02 เนาะ 0.02 พอได้แบบนี้เราก็เปลี่ยนสี ให้มันมี สีที่แตกต่างกันนะคะครูใช้เป็นสีเหลืองเนาะ เสร็จแล้วทำการขยับ move นะคะ ไปวาง อันนี้มันยังไม่ตรงนะ ก็ทำการขยับอีกทีหนึ่ง โดยการคลิกที่จุดนะคะ แล้วก็มาคลิกที่จุด ยังไม่ตรงก็ทำการขยับอีกทีหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ตัวซี่กรงเหล็กแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ถ้านักเรียนอยากให้มัน อ้างอิงถูกต้องนักเรียนก็ลองป้อนค่าตัวนี้ลงไป นักเรียนอยากให้มันตรงขึ้นใช่ไหม นักเรียนก็ทำเส้นอ้างอิงไว้นะคะ แล้วก็ทำการ ขยับมันอีกนิดนึง เราก็จะได้ในส่วนของแนวตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็ทำการ move ขยับเป็นเส้นอ้างอิงตัวถัดไป แล้วก็ทำการ copy นะคะ นี้ก็ทำการ move แล้วก็คราวนี้มันมี2อันแล้วเนาะ เราก็จะ ขยับทั้ง2อันเลย ทำการ copy นะคะ ไปวาง เหลืออีกอันหนึ่ง แล้วเราก็ทำการ Copy เช่นเดียวกัน วาง พอเสร็จเรียบร้อยได้แบบนี้นะคะ เราก็ ทำการ Copy ชิ้นงาน ชิ้นนี้ นะคะ ทำการ Copy เลย แล้วก็ขยับ มู Copy ไปวางนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวหน้าต่างนะคะ ที่เป็น หน้าต่างช่องแสงนะคะ ก็จะได้หน้าต่างเรียบร้อยนะคะ โอเค